สวัสดีครับผมทอมนะฮะจาก INDYPLASTIC นะฮะเพื่อนๆรู้ไหมว่าแผ่นยางที่ใช้กันในบ้านเราเนี่ยมีหลายชนิดนะฮะ ส่วนหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เกี่ยวกับแผ่นยางที่ทนความร้อนสูงเนี่ยก็คือแผ่นยางซิลิโคนแล้วแผ่นยางซิลิโคนคืออะไรไปดูกันครับ แผ่นยางซิลิโคนนะครับหรือ silicone rubber sheet นะฮะก็คือยางสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะฮะที่มีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องของการทนความร้อนนะฮะซึ่งความร้อนที่ทนเนี่ยทนได้ถึง สองร้อยหกสิบ องศานะฮะแล้วก็เรื่องของความเย็นก็ทนได้ติดลบถึง หกสิบ องศาด้วยกันนะฮะการทนสารเคมีตัวนี้ไม่ลามไฟนะครับแล้วก็ทนพวกสารพิษนะฮะซิลิโคนบางชนิดก็ยังใช้กับอาหารได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะว่าซิลิโคนแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะครับที่นิยมกันมากที่สุดในบ้านเราก็คือซิลิโคนสีขาวขุ่นนะฮะลักษณะก็คือตามที่เห็นเลยนะจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับจะมีลักษณะความยืดนะฮะผมจะดึงให้ดูนะฮะ เวลายืดแล้วเนี่ยเวลาเราปล่อยเนี่ยนะครับก็จะหดกลับมานะครับนะฮะสังเกตดีๆนะแต่ถ้าดึงมากๆเนี่ยก็จะไม่หดนะฮะขึ้นอยู่กับแรงดึงด้วยนะครับเพราะซิลิโคนเนี่ยก็จะทนแรงดึงได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็สีขาวขุ่นเนี่ยตัวนี้บางอยู่ที่หนึ่งมิลสังเกตนะฮะถ้าหนึ่งมิลเนี่ยจะโปร่งแสงเลย นะครับตัวนี้จะโปร่งแสงนะจะเห็น ตัวภาพด้านหลังนะครับตัวนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแล้วถ้าหนากว่านั้นล่ะยกตัวอย่างอย่างตัวนี้แผ่นตัวนี้หนายี่สิบมิลนะฮะอันนี้ไม่โปร่งแสงแล้วตัวนี้จะหนาถึงยี่สิบมิลเพราะซิลิโคนเนี่ยเรามีความหนานะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับสองมิลสามมิลเรื่อยไปนะจนถึงยี่สิบห้ามิลเราก็มีนอกจากตัวซิลิโคนที่เป็นแผ่นสีขาวขุ่นแล้วนะครับแล้วถามว่าตัวอื่นมีไหมมีนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะที่นิยมใช้เกี่ยวกับพวกรองเครื่องจักรนะฮะก็จะเป็นซิลิโคนสีแดงอิฐตัวนี้ตัวนี้ใช้ในงานโมนนะฮะนะครับหรืองานปั๊มนะฮะก็จะไปลองได้นะฮะลักษณะจะเหมือนสีขาวขุ่นทุกอย่างนะจะเป็นสีแดงอิฐตัวนี้จะเป็นแผ่นเรียบนะฮะโอเคแล้วอีกชนิดหนึ่งมีไหมนอกจากสีแดงอิฐแล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่าซิลิโคน sponge หรือซิลิโคนฟองน้ำลักษณะจะเหมือนฟองน้ำแต่ไม่ใช่ฟองน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นซิลิโคนนะฮะแต่ข้างในเนี่ยจะมีคล้ายๆฟองอากาศนะครับข้อดีของตัวซิลิโคนฟองน้ำเนี่ยก็คือมีความนิ่มอ่าเดี๋ยวผมกดให้เลยนะบุผมบิดให้ก็ได้นี่เห็นไหมสังเกตดีๆฮะจะมีความนิ่มนะครับความนิ่มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชอเอนะครับตัวนี้นะฮะนิ่มมากอ่าแล้วแล้วถ้าตัวปกติล่ะตัวปกติเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของความนิ่มความนิ่มของซิลิโคนที่เป็นสีขาวขุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ ชอเอนะครับตัวนี้ นะครับส่วนตัวสีแดงอิฐก็ความนิ่มจะอยู่ที่หกสิบ ชอเอเหมือนกันนะครับยกเว้นตัวซิลิโคนสี ตัวนี้ฮะที่เป็นตัวฟองน้ำฟองน้ำจะอยู่แค่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชอเอเท่านั้นอ๋อผมลืมอีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ของเรามีนะฮะอันนี้ก็คือเป็นซิลิโคนฟองน้ำเหมือนกันแต่เรา coat กาวไว้นะฮะตัวนี้เป็นกาว สาม เอ็ม นะฮะข้อดีก็คือถ้าเราบางทีเราไปทากาวติดกับตัวเพจเนี่ยมันโอกาสหลุดได้เมื่อเวลามีความร้อนใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เรา coat กาว สาม เอ็ม ไว้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะลอกตัว liner ตัวนี้แล้วก็เอาไปแปะที่ตัวพื้นเพจได้เลยนะครับ แล้วถามว่าตัวอื่นเนี่ยสามารถ coat กาว สาม เอ็ม ได้ไหมอย่างเช่นพวกซิลิโคนที่ตัวอ่าเป็นตัว ขาวขุ่นพวกนี้ก็ coat ได้นะครับผมเราสามารถที่จะติดตัวกาว สาม เอ็ม ได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นงานตามแบบนะครับแล้วซิลิโคนเนี่ยเขาไปทำอะไรการใช้งานของซิลิโคนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะประโยชน์ของการใช้งานซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอ่อเราสามารถเอาไปตัดนะฮะทำเป็นแหวนปะเก็นโอลิงซีล ในอุตสาหกรรมต่างๆได้นะครับแล้วก็สองก็คือตัวนี้นะถ้าเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยก็เอาไปรองพื้นกันลื่นได้นะครับเพราะซิลิโคนเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือมันกันลื่นด้วยนะฮะ หรือเราจะเอาไปรองเครื่องจักรหรือเราจะเอาไปทำฉากนะฮะหรือม่านกั้นห้องเกี่ยวกับความร้อนหรือเครื่องฉายแสง ยู วี ก็ได้นะครับนะงานที่เกี่ยวกับกันความร้อนต่างๆเนี่ยเราใช้แผ่นซิลิโคนนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวสีแดงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะสีแดงเนี่ยก็ใช้เกี่ยวกับเป็นแผ่นรองแม่พิมพ์ได้นะครับตัวนี้รองปั๊มของแม่พิมพ์ได้นะครับส่วนตัวฟองน้ำล่ะเอาไปทำอะไร นี่ฟองน้ำเนื่องจากคุณสมบัติความนิ่มนะฮะตัวนี้ก็เอาไปรองพวกงาน silkscreen นะฮะงานปั๊ม silkscreen ต่างๆเนี่ยที่ต้องกดลงไปแล้วก็ต้องการความนิ่มด้วยทนความร้อนด้วยนะฮะก็จะเลือกใช้ตัวซิลิโคนฟองน้ำตัวนี้ส่วนเรื่องขนาดนะครับของซิลิโคนนะฮะถ้าเป็นแผ่นนะนะนะครับความหนาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะฮะส่วนความหนาสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่เราสามารถทำได้ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรเลยก็คือ ห้า เซนเลยนะครับตัวนี้เป็นงานสั่งผลิตนะส่วนสินค้าที่เรามีพร้อมส่งเนี่ยจะหนาสุดอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับอันนี้คือเรามีของที่ออฟฟิศส่งได้เลยนะครับทีนี้เรื่องของความกว้างนะครับซิลิโคนส่วนใหญ่นะครับจะกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะฮะและความยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบ เมตรต่อม้วนนะครับแต่ก็เพื่อนๆสามารถสั่งความยาวได้มากกว่านี้นะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะผลิตแล้วก็จะส่งได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ